คุยกันบอกว่ามีปัญหาเรื่องของตอนนั้นถ่ายเป็นเลือดเลย
ครับ
เนื่องจากเป็นริดสีดวงเป็นริดสีดวงทวารนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของดีซ่าน
ครับเป็นฤทธิ์ดวง ครับ
มีตันเส้นเลือดด้วย
ล่าสุดนี้นะครับเป็นโรคหัวใจคุณหมอผม เป็นโรคหัวใจอะไรบอกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
นั่นคือเมื่อไหร่ฮะ
เร็วๆนี้ครับวันที่24 เดือนกุมภาพันธ์ครับโดย
24 กุมภานี่ล่าสุดคุณหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
หัวใจตายกล้ามเนื้อ
เพราะขาดกล้ามเนื้อหัวใจตาย
เฉียบพลันครับ
แบบเฉียบพลัน
ครับ
มันมีอาการยังไงฮะ
ไอตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องริดสีดวงก่อนนะที่ตัวที่มีปัญหาแต่ก่อน
อ่าอ่า
ที่ริดสีดวงนี้ผมก็เป็นมาแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับเป็นถ่ายเป็นเลือด
อ่าใช่
จำได้ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายออกมาทีละป๊อกสองป๊อกมีเลือดติดออกมาด้วยบางครั้งก็มีเลือดพุ่งออกมาก่อน
ครับ อืม
แล้วก็มีอุจจาระตามออกมาก็มีเลือดออกมาด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็ต้อง ท้องอืดท้องแน่นนะครับแบบ
อืม
ไม่ได้กินอะไรมันก็แน่นนะท้อง
ครับ
ก็มาเป็นโรคตับดีซ่าน โรคตับดีซ่านตาเหลียงเนี่ย ผมก็เป็นมาอายุประมาณ20กว่าก็รักษามาเรื่อยๆก็เป็นให้หายนะเป็นเหมือนกันแหละกับริดสีดวงบางทีก็ไปซื้อยาตามร้านขายยามากิน
ครับ อืม
ก็ไม่ดีขึ้นอ่ะเป็นเหน็บด้วยเป็นมันจะออกมาเป็นหน่อด้วยนะเป็นหน่อแล้วเขาก็ใช้
อืม ครับ
มียามันเป็นตัวเสียบเข้าไป
ยาสอดอ่า
ยาสอดบางทีผมก็ เดินไปอีกมันถ่ายไม่ออกคุณหมอเขาก็เอาไอ้แบบสวนน่ะ
ยาสวน
บี
อ่าฮะ
บเข้าไปก็ถ่ายก็
เพื่อให้ถ่าย
วันลุกขึ้นมาก็ถ่ายไม่ออกอีกถ่ายยาก
อืมอืม
นะครับริดสีดวงเนี่ยบาง
จนมาเจอบิม
มาเจอบิมนะครับได้มาทานบิมเดี๋ยวก็มาฟังอาจารย์นั่ง
ครับ
อาจารย์บรรยายพอดี
อืม
ผมก็เลยซื้อ วันนั้นซื้อไป4 กระปุกแล้วก็น้ำ บิมเนี่ย
ครับ อืม
โลหนึ่งนะครับก็ไปทานครับผมก็
ครับ
รู้สึกว่าดีขึ้น ผมไปหา
นั่นคือเมื่อกันยา53
ประมาณ53นะครับ
ประมาณ53 ซึ่งหลังจากนั้นก็ดีมาโดยตลอดถ่ายเป็นปกติ
ผมมานั่งฟังอาจารย์ ครับ ครับผม ถ่ายปกติ
ไม่มีริดสีดวง
เดี๋ยวนี้ดีหมดเลยครับไม่ได้นั่นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายดีด้วย
อ่า
เช้าผมกิน2 เม็ดก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะหรือชั่วโมงหนึ่งยิ่งดีนะครับทานสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ทานน้ำตามแล้วก็เราไปกินทานอาหารเช้ามีอาการปวดท้อง
ครับ อืม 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 ก็ทานได้ปกติ ซึ่งก็ยังลาบก้อย
แต่ปกติ ทานได้
ดุกดุกเออสิบเออดิบดิบสุกสุกก็ยังทานเหมือนเดิม
ยังทานอยู่ครับเดี๋ยวนี้ยังทาน
แต่ถ่ายดีขึ้น
ถ่ายดีขึ้น
เป็นปกติดี
ครับถ่ายออกมาเหมือนกล้วยหอมเลยทุกวันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนมันจะป๊อก
อ่ะ
ทีละก้อนเหมือนลูกกระสุนน่ะ
บอกเป็นขี้กบอะสมัยก่อนใช่ไหม
นั่นแหละ
เออจำได้ผมจำได้ปี 53บอกว่าเป็นเม็ดเม็ดเลย
ก้อนดำๆแข็งๆ ครับครับ
เออตอนนี้เป็นกล้วยหอมเลยฮะ
ออกมาลูดเดียวเลยครับ
แต่ถ้ามันจะเหม็นนะ
ไม่เหม็นครับ ดีครับได้ทานแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วมากล้ามเนื้อหัวใจนี่มันมาได้ยังไงอ่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ล่าสุดนี้ผมก็ ไปตรวจเขาบอกว่า เอ้าคุณไม่ได้ทานเหล้าไม่ได้กินอะไรคุณทำไมเป็นไม่วันนั้นผมเจ็บ
อืม แน่นหน้าอก
หน้าอก แล้วก็ลาวไปข้างหลังเลยนะ
ครับ
ผมเดินออกจาก บริษัทไปเนี่ยผมให้ยามนี่นวดให้ข้อให้ขับรถต้องแวะปั๊มอีกให้เพื่อนนวดให้อีก
เออ ครับ
วันนั้นก็รู้สึกว่าทาน บิมเราเข้าไป2 เม็ดแต่ก็นอนรุ่งขึ้นมาผมไปอึห้องน้ำแล้วก็ออกมาก็มาทาน บิมด้วยแล้วก็น้ำด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้น พอสักพักหนึ่งมันแน่นเลยอาการแน่น
อืม แน่นหน้าอก
มากเลยแล้วก็รีบไปหาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลนพรัตน์ใกล้หน่อยนะครับวันนั้น
ครับ
หัวใจถ้าคุณบุญส่งมาช้ากว่านี้หัวใจ 50-50 นะคุณบุญส่งตายแน่ๆครับบอก
อ๋อ อ๋อ
เพราะแน่นแม่นแน่นขึ้นมาตรงนี้แล้วครับแต่มันยังไม่ขึ้นหัวมันขึ้นอยู่ตรงแถว นมราวนมแถว
อืมหน้าอก
บ่าไหล่อยู่
ทรวงอกนั่นเอง
ช่วงอกครับ
เออ
พอเขาไป พอนั้นผมไปทั้งวันเลยวันไปแต่8 โมงเขาก็ ไปตรวจเข้าห้องเอ็กซเรย์ผมเข้าห้องเอ็กซเรย์เขาออกมาเขาว่า เป็นหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ
เออ
พอสักพักหนึ่งพอนอนอยู่สักพักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ห้องไอซียูผมใส่ไม่รู้ใส่อะไรบ้าง ทุกอย่างอ่ะรู้สึกขึ้นมาใส่ทุกอย่างเลยตรงนี้ตรงนี้จิ้มจิ้มตรงจมูกว่างโหหายใจก็ไม่ออกเลยอ่ะแน่นครับเขาก็เลย
ครับ อืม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  เออ
วางวันนั้นเขาก็น่านอนอยู่พักอาทิตย์หนึ่งอ่ะไอซียูอยู่หมอบอกว่าต้องฉีดยาละลายริ่มเลือดนะคุณบุญส่ง
อืม
50-50 นะบอกญาตินะมาเซ็นนะ
อืม
ไม่แน่บางคนตายคาเข็มเลยเขาบอกงี้เลยนะแต่เรามีบิม
เออเออ
ญาติผมเนี่ยพกบิมไปด้วยแฟนผมก็พกบิมไปให้ผมทานผมก็ทานอยู่ตลอดมา
ขณะอยู่โรงพยาบาล
โรง พยาบาลเนี่ยครับทาน
อ่าฮะ
เช้า สองกับวันสองผม ใส่กระเป๋าไว้ผมก็ทานควบคู่กับยาหมอ
ครับ อืมอืม
ครับทานควบคู่กับยาหมอ
แล้วสุดท้ายผลเป็นยังไงครับ
ผลสุดท้ายเขาบอกว่าต้องฉีดยาละลายริ่มเลือดแต่มันเป็นกระปุกสี่เหลี่ยมนะ
อืม
คุณหมอว่าถ้ามีอาการอะไรบอกนะแต่เขาก็ฉีดได้ประมาณ2 ซีซี
อืม
ผมก็มีอาการแน่นท้องคลื่นไส้เขาก็เลยถอดออกเลยเพราะว่า
อืม
มันจะเป็นอันตรายต่อผมอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็เลย หยุดทีนี้ก็เลย เขาว่าต้องฉีดยาละลายริ่มเลือดแต่อยู่ตรงนี้ เครื่องมือไม่พร้อมนะ
ครับ
ส่งผมไปที่โรงพยาบาลใน แจ้งวัฒนะโรงพยาบาลพระมงกุฎ
มกุฎวัฒนะ
ครับไปนอนอยู่นั้นสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่า ครับ
ก็ไปผ่าตัดวางบอลลูนแล้วครับวางบอลลูนเข้าไป
ทำบอลลูน
ครับทำบอลลูนแล้วครับ
เออ
พักฟื้นอยู่ประมาณวันเดียวอ่ะ ฉีดแล้วก็พักฟื้นอยู่วันเดียวหมอว่าไปพักผ่อนที่บ้านนะแล้วก็ไปกินยาตามที่หมอนัด
อืม อืม
ผมก็เลยมาพักฟื้นที่บ้านก็ อาการก็เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นไม่เหนื่อยไม่เพลียผมก็ทานบิมควบคู่กันกับยาหมอ
อืม
ทุกวันนะครับผมก็ทานของอันนี้ก่อนบิมก่อน
ครับ
บางครั้งผมก็ทานบิมก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทานยาหมอลง
อืม ยาหมอตาม
ตามสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยมันจะมียาก่อนอาหารย่อน ของเรานี้มันทานก่อนอาหารได้
อืม ท้องว่างอ่ะ
ทุกเวลาเท่ามาครับผม
อาจารย์ครับ
เช้าสองเย็นสองอย่างเงี้ยครับ
มันจะไม่มีการไปตีกันกับยาที่คุณหมอใช้ในการรักษา
อ๋อไม่ตีแน่ๆเพราะว่าบิมไม่ได้ไปมีผลต่อโรคโดยตรง
อืม
บิมไปปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันนะฮะแต่ยาแผนปัจจุบันยาของหมอเนี่ยมันไปมีผลที่โรคโดยตรงนะ
อืม ครับ อืมยังไงก็คงต้องทานยาหมอตอบต่อเนื่องไป
ค่ะค่ะ อันนี้ต้องทานยาหมอต่ออย่าหยุดนะฮะจนกว่าหมอจะ
อ่า
บอกว่ายังไงแล้วค่อยว่าตามหมอ
ครับแต่วันนี้โรคฤทธิ์
อ๋อต้นเหตุของอะไรกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อหัวใจ
ก็คือมันเกิดการขาดเลือดนะคะ
อืม
ก็แสดงว่ามีหลอดเลือดอันใดอันหนึ่งตีบตัน
ตันเส้นหนึ่งครับหมอผ่าตัดเส้น
นะฮะ
อ๋อตันเส้น
หนึ่งวางบอลลูน
ซึ่งเส้นเลือดตรงนั้นไปตรงไหนใช่ไหมฮะ
หนึ่ง ครับ
กล้ามเนื้อตรงนั้นไม่ได้รับเลือดมัน
มันก็ตาย
ก็ ตายเฉียบพลันได้นะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวิธีการในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานบิมเป็นประจำก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ ระดับของเลือดในการไหลเวียนมันดีขึ้นด้วยไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับตอนนี้ ใช้สีเขียว
ใช้สีเขียวกับน้ำมังคุด
วันละ
วันละสองครับ
สอง
วันละสอง
เช้าสองกับวันสองเย็นสอง
ชะ โอ้วันละหกนะ
โอ้ทานวันละหกเลยเหรอฮะ
วันละหก
ครับ
ผมว่าลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
ครับ
นะฮะ เอาสีเขียว3สีฟ้า
อืม
สีฟ้าสามสีเขียวสามครับ
3ครับเพื่อจะลดระดับไขมัน
อ่า
ในเลือด
ในเลือดด้วย
ครับก็มีไขมันในเส้นเลือดอยู่คุณหมอบอก
ครับ
แสดงว่าคอเลสเตอรอลสูง
ผมไป ล่าสุดเนี่ยผมไป เดือนพฤศจิกาเนี่ยผมไปวัดคลื่นหัวใจที่เป็นรอยต่อหมอเขาก็สายให้ผมดูว่าตรงรอยต่อนะคุณบุญส่งยังไม่กระจายเท่าไหร่นะมันยังจับเป็นก้อนอยู่
ครับ อืม
ครับครับลองดูฮะ ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยนะลองไปวัด ส่องเนี่ยนะดู
ก็
เราเปลี่ยนสัก2 อาทิตย์แล้ว3 อาทิตย์แล้วเราไป
วันที่ 16ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ผมไปตรวจแล้ว
ทำอีกที
ครับ
เขาก็เอาเลือดผมออกไปตรวจแล้วเขาว่าที่ว่าเป็นโรคตับดีซ่านน่ะเดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วหมอบอกไม่มีแล้ว
อืม
แล้วก็เลือด ก็ดีแล้วครับดีทุกอย่างเดี๋ยวนี้ดีหมด
ครับ
ตอนนี้ดีทุกอย่างแล้ว
ครับดีทุกอย่างแล้ว
ทั้งนั้นยังไม่ต้องไปเปลี่ยน
<laughs> เลือดดีความดันก็ดีแล้วแต่ก่อนความดันผมที่เป็นโรคหัวใจที่ว่าผมรีบเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ
190 กว่าครับ
โอ
คุณหมอ้ว่าเคยตรวจ บ้างไหมเคยเช็คร่างกายผมไม่เคยไปเช็คร่างกายเพราะว่าผมกลัวเข็มกลัวยา
นี่แหละ
ทานยายากไง
อืมความกลัวเนี่ยแหละนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ดูแลสุขภาพกันนะครับต้องหมั่นตรวจแล้วนะตอนนี้อย่าไปกลัวนะฮะ
ครับผม อย่าง อย่างริดสีดวงเนี่ย มันเป็นเยอะวันนั้นคุณหมอผมอาจารย์ผมไปหาหมอผมไม่อยากไปหรอกผมกลัวเขาตรวจเพราะว่าพอเราไปเอาตูดให้เขาดูไง
อืม ไม่ต้องอายแหม
<laughs> ไป ให้หมอคุณต้นคุณหมอผู้หญิงตรวจด้วยนะ
ก็ไม่ต้องอาย
โอ้ยผม มันทรมานอ่ะวันนั้นอ่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงต้องตรวจไหม
ก็ให้ต้องให้เขาตรวจแล้วครับเพราะว่าหมอบอกว่าถ้าเป็นต้องตัดนะคุณมนทงต้องผ่าตัดนะ
เออ ยิ่งอายเข้าไปใหญ่เลย
โอ้ผมบอกว่าไม่เอาไว้ก่อนคุณหมอผมทาน ยาทานสมุนไพรอยู่ ทุกวันนี้ไม่ได้ไปหาหมอนานแล้วครับไม่เอ็มพวก
<laughs> อ้าวเพราะยังไง
แอนตาซินพวกยากระสายเส้นก็ไม่ได้ทานแล้วครับต้องเริ่มจากที่ทานตัวนี้มาไม่ได้ทานเลย
ครับ ต้องหมั่นดูแลตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ถ่ายง่ายมากๆครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ